ลงน้อง แล่นแม่มึงก็ได้ แล่น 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 โยนระเบิดใส่มันโลด โยนใส่มันระเบิดน่ะ อยู่เฮือนมื้อนี้ บ่ได้ไปไส เฮ็ดเวียกอยู่บ้านนี่ก็นั่งเล่นนี่ล่ะ พี่ว่างมื้อนี้ เออ มื้อแลงสิไปหาดอก มันไปหาอยู่เทิงภูเด้อ
ครับ เฮ็ดหยังอยู่ เฮ็ดหยังอยู่นี่
อยู่เฮือน
อยู่เฮือน ว่างติ
ว่าง
พอดีเลยซั่น บ่ ตักขี้ฝุ่นซอยนั่นน่ะ
บ่อยากไป
นี่
ขี้คร้าน
ขี้คร้าน
พักมื้อเว้นให้พักเด้ ยากตายแต่เดียวเวียกงานก็ได้
ว้าย
แล่นน้องแล่น อุ้ย ฮะ
ไปซอยนี่
จ้า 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 ปวดหัวเฮ็ดแต่เวียกแต่ละมื้อ ปวดหัวนะจ้า
โอ้ย
เฮ้ย บางคนเฮ็ดเวียกอยู่นี่นะ เห็นบ่นี่นะ
เฮ็ดเวียกหยัง
เวียกโทรศัพท์
โอ้ยเนาะ นี่
คนเฮ็ดเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานมันยาก ไม่เฮ็ดเวียกบ่ได้ดิ
บ่ได้แล้วเนาะ มันก็ตายเนาะ ซั่วสิแล้วเนาะ
เห็นเลย
ได้ฟังได้เว้านะ
เฮ็ดหยังนี่
หึ ไปตักขี้งัวนี่ ขี้ฝุ่นลงนา
ตักเองบ่ได้เลยขี้ฝุ่นนั่นน่ะ
ไปซอยนี่
รอบก่อนไปซอยแล้วก็บ่เลี้ยงต้มไก่เว้ย
เนี่ย สิเลี้ยงดอก เดี๋ยวนี้
ตั๋วตลอด ซื้อหยังมาซื้อ ซื้อหนังเข้ม จีหนัง
โอ้ย น้อง ยามบ่มีก็ต้องกินไปซั่นแหล้วเนาะ
ยามยากบ่ได้กินหนังเข้ม คนยังบ่มีแข้วอยู่
แข้วไว้ใส่หมด หล่อนหมดแล้วบ่
แข้วมันห่าง
ตัดหมดแล้ว เหียนหมดแล้ว
ตัดมาแล้ว โอ้ย มื้อนี้บ่ว่าง มื้ออื่นจะว่ากันใหม่ มื้อนี้เล่นเกมอยู่ โอ้โห ยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่
นายเด้เนาะ เฮ็ดจังได๋บาด
ผู้เดียวบ่เป็นติ
ติดก็ยากยากนั่นน่ะ
ติดยากทางก็เป็น
อย่าให้ไปซอยเข็นรถอีแต๊กให้นี่
มาเห็น
เออ
เออ น้อง เดี๋ยวพี่ไปหา
นั่น เว้าไปหาได้บาด
เวียกไผเวียกมัน
มึงไปเฮ็ดเวียกหยังซะบัดนี้
เล่นเกม
โอ้ย ห่ามึงเอ้ยเนาะ ซอยส่ำนี้ก็บ่ได้เนาะ ฮ้อนก็ฮ้อน บาดนี้ หาเพิ่งพาหยังก็บ่ได้จักอย่าง อ้าวเอ้ย เฮ้ย ยามเจ้าของจะมาใส่ เฮ้ย บัดที่กูไปหา ใส่กูตลอด บ่ได้เห็นหน้า ใส่ปั๊บโลด พอบักนี่แหม เพิ่งพาหยังก็บ่ได้ดอก